ครับ สวัสดีครับ พักเที่ยงอีกแล้ว เช่นเคยครับ พักเที่ยงครับ วันนี้มาขุดบ่อเราเหมือนเดิม ก็ไปหลายรถอยู่ครับ นี่ เมื่อวานเจอเขาไล่ไปโน่น พักกินข้าวเที่ยงครับ เที่ยงแล้ว เลิก เดี๋ยวขุดนี้ได้ไป เดี๋ยวขึ้นเอาดินแห้งให้หมดดีกว่า
โอ้ อาจารย์ชายครับ จะไม่โคเลย
โจรขโมยน้ำมัน <laughs> โจรขโมยน้ำมันตื้อ
อย่า โจร ไม่มีอะไรทำงานเลย
นนท์สองทางคนเดียวอะ
ตอนแรกก็ไม่เห็นหรอก
โอ้ วันนี้เรามีแม่ครัว แม่ครัวมาทำอะไร ทอดไข่ ตำมะละกอ ใช่ไหม
เออ
อันภาษาไทยเขาเรียกว่าตำมะละกอ
ตำบักหุ่ง
บ่ ลาว อันนั้น <laughs> วันนี้มีแม่ครัว มีแม่ครัวมาตำมะละกอ หมอตาล หุงให้มันอร่อยๆ เด้อข้าวนะ
โอ้ อย่างนั้นมัน
อย่าแฉะ
เอาชูรส เอาน้ำปลาใส่เลย
อย่าแฉะ
ใส่เครื่อง
ข้าวอย่าแฉะ
ใส่รสดีเหรอ อร่อย
<laughs> หุงข้าวใส่รสดี
ใช่
รสเสียไม่ได้ ต้องใส่รสดี
ใส่ใบเตยยังได้เลย
หอมด้วย
ใช่ ใส่ใบเตยอร่อย หอม โอ้วันนี้เรือจะไม่ได้กวาดนะกวาดก่อน กวาดเลยเจะทินก็ลงคลิปแล้วเมื่อกี้ล่ะ
ประมาณกี่วัน ฮะ ประมาณกี่วัน
นี่จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วบ่ มันงั้นก็ พากันไปย้ายหินนู่นเลยแหละมั้งงั้น
ใช่
ฮะ
ย้ายหิน
ย้ายหินเลยแหละ ทาง
ทั้งหินทั้งดินอะอยู่นู่น
ดินด้วย
ไอ้นั่นเอาหินแล้วนี่
อันนี้มันอีก4 เที่ยวก็เต็มนะ
อีกสี่เที่ยวเต็ม
สี่เที่ยว
แล้วก็เอาหินไหมล่ะ
ใช่ ไม่รู้ต้องถามก่อน
ใครจะเอาหินก่อน ถ้าฝั่งนู้นเราก็ย้ายไปฝั่งนู้นก่อน
ทำ
ไม่รู้ว่าใครจะเอาหินก่อน
มัน
บ้าน
จะเต็มแล้ว
ก็นั่นแหละ
ข้างนอกก็เต็มแล้วใช่บอก
ข้างนอกเต็มยัง
ข้างนอกเต็มแล้วเดี๋ยวนะ ข้างนอกเต็มแล้วนะเต็มแล้ว
นี่ฝั่งหนึ่งที่นู่นอ่ะที่นู่นอ่ะ
ข้างนอกนะไอ
ข้างนอกเขาไม่ได้บังคับให้เทนั่นน่ะ
ไม่เขาให้เทดิ
เขาทำให้ไหลเฉยทำไหลมันเฉย
ก็นั่นแหละเขาให้เทอยู่เทให้เต็มให้เสมอถนนน่ะ
ให้อยู่ฝั่ง น่าจะย้ายเที่ยงนี่แหละมั้งกินข้าวเสร็จ
เออ
จะย้ายหรอกโอ้ยวิ่งเห็นต่อมันไม่รู้
เออวิ่งกิน โอ้
โอ้ดูท่อแฝดด้วย ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยท่อแฝด ดีกว่ารถเราอีกอะ รถเรามีท่ออันเดียว
โน่ โน่นเอามาให้แล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
หลังรถกระบะ
อยู่ไงไป เอานี่ครับ
เอาใส่ร็อกกี้
ห้อยห้อยห้อย โอ้ยแต่เบรกอยู่ปุ๊บเดียวไม่ไปเลยตรงเนี้ยมันไหลอะ
ลื่นแหละรถน้ำมากๆใช่ไหม ไม่เพราะทางออกเขานะรถน้ำมากๆเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาล้มอันตรายนะ
เออ แต่มันมีแต่ดินเหนียวด้วยดินลื่นด้วย
โดนน้ำไปพอดีเลย
นั่นแหละ
ย่าซื้อร้านไหนมา
ด้านบ้านตรงนั้นเนี่ย
อ๋อไอ้บ้านที่มีเด็กน้อยซื้อเยอะๆนั่นนะ
เออ
อ๋อสั่งเขาแล้วให้เขาเดินมาให้
ได้เดี๋ยวเขามาส่งที่นี่กันหมดนะมาส่ง
ไปเก็บขวดดูแล้ว ผมเนี่ยเก็บอ่ะ โอ้ใส่ถุง ใส่ถุงหมดเลย มีก็ใส่ดู โอ้
โอ้เจมเปรียนจนนาบ
ดูอะไร
ดูสงสัยที่เขาทำเมื่อกี้ผมเดินไปดูคนเดียว
เช่นเคยครับ พักเที่ยงไม่มีอะไรครับ ดีอย่างเดียว ดีอย่างเดียวมีแม่ครัวมาด้วย วันนี้ แม่ครัวหมอตาล <laughs> แม่ครัวหมอตาล
เก็บเลย
หมอเหรอ
มาเลย
ฉายา ฉายา ฉายาเขาเรียกฉายา ฉายาหมอตาล
หมอตาล
ถ้าเรียกตาลเฉยๆเขาไม่มีคนรู้จักหรอกต้องเรียกหมอตาล
คนไหนบอก
การคือคนไหน
ถ้าไปวิ่งที่นู้นนะเอาหนูไหม เอาหนูไหม ถ้าไปวิ่งที่นู้นเอาหนูไหม ต้องถามเขาก่อนเอาหนู
แถวนี้เขาเอาหีหนูหมดทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่เอาหีหนุนน่ะตายหมด <laughs> เอาหินหนุน <laughs> คือแปลให้ชัดๆก็เอาหินหนุนล้อ <laughs> เอาหีหนูมา <laughs> เออเอาหีหนูไหม
เอาเห็นหนูนะ
<laughs> ถ้าไม่เอาหีหนูตายหมด
โจ้ตาสองตาดิเช้าแล้ว
เอาแปลกอะไร
อืม
อาการได้เนาะ
อาการ
เต็มคาราเบลเลย
เออดูดิ
ทำงานได้สนุกหนอมันไม่เครียด
นิ่มไหมล่ะฮะ
วัยรุ่นใช่ไหม
ฮะนิ่มไหมอ่ะตักดินอ่ะนิ่มไหมเออ
ตักนุ่มพวกอะไรเลยที่
ทีหลัง ดูนะกี่คนนะตักใส่เลยบู้ไอ้
โอ้ดิอ่ะเวลาหินก้อนใหญ่
เราก็เร่งเร่งได้สุดนี่
ๆ
ใช่ยกเศษจองตีนนะ
อีจะจ้างงวยตับปะเนี่ยฮะ สุดกำลังแล้ว
ของใคร
ลิ้นต้มไข่
ไม่โทรไอ้เจียงโน
โทรมา
ได้ไหม
โทรมาจากคันนี้
เอาไหม
มาจาก
ไข่ไข่อยู่ไหน
คน
โทรมา
ใช่
ครับ
ไข่หน่อย
ฮะ
ขอไข่หน่อย
โอ้มีอยู่สองใบเอง
ไฟไหม้คันนู้นน่ะ
<laughs> มีอยู่สองใบเอง
บอกว่า
โอ้
50
วิลมุลาบอย
โอ้แต่เครื่องดี
ต้มเอา
ทำยอมรับว่าเครื่องดี
ปั๊มไฟไหม้
เครื่องดีปั๊มดี เพียงเดียวช่วงล่างไม่ดีขนาดไหน
น้อย
ไม่รู้จะมารถไทยโอ้แต่
ตี 5 คนคนละฟอง การเราแล้ว
ป๋า <laughs> อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งไออีกครั้งหนึ่งข้างหน้านี่นะ
ลูกพี่เราอะถามเขาบ้างดิ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ถ้าไม่งั้นผมลงหวานแหนะบอกงี้
<laughs>
วันนี้อากาศดีเนาะกันเดินลุย มองกัน
เอาละคลิปนี้ bye bye ครับ อู้หอม
หอม
ยังไม่ได้นั่นเลย กลิ่นมาถึงนี่เลย
ยังไม่เสร็จ
วันนี้
ถูกใจจันชายเลย
อุ้ย โอ้ย เนี่ยสุดจัดเลยเฮ้ยไม่ขมเหรอ
ยัง
ไม่ขมนี่
นั่นแหละเอาขึ้นอีกเม็ดหนึ่ง
ใส่ทั้งเปลือก
บอกน้ำอ่ะ
ใส่ทั้งเปลือกกินทั้งเปลือกเลยเลยนี่
เอาข้างหลังอ่ะ
เตี้ย
ไอ้ตรงนี้นะข้างหน้าเนี่ย ขึ้นอีกหนึ่งเม็ด
bye bye ครับผม